เก็บพริกมาใส่แก๋ง จีกป๋าแห้งต้มใส่หม้อ แล้วก็ใส่หมากบวบกับผักปั๋งลงไป แก๋งรวมกั๋นรสชาติบ้านเฮาครับ ตะวันออก แสงตะวันแมนออกมากำน้อยกำน้อยเนาะ แก๋งหมากบวบใส่ผักปั๋ง เฮาต้มน้ำใส่ป๋าแห้งลงไปก่อนเนาะ หื้อมันเปื่อยก่อน แล้วตักออก แล้วก็ใส่ก้างหื้อแมว จีกเป๋นติ่นเป๋นติ่น ใส่ถ้วยไว้รอครับ หมากบวบมนสองแก่น แม่ปอกเปลือกก่อน เอาจิ๊นตังในมัน บวบประโยชน์เพียบนะครับผม หื้อคุณภาพทางสารอาหารนักอยู่ครับ รวมถึงผักปั๋งก็เหมือนกั๋นเน่อ จะเอามาลวก นึ่ง ต้ม แก๋งก็ได้หมดครับ ตึงดอกตึงยอด บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปเด็ดพริกตี้ปลูกไว้หลังบ้านสักก๋ำมือ เก็บสดนี่แหละครับผม เผ็ดถึงใจ๋ดี ก๋ำใส่ลงในครก ต๋ำรวมกั๋นหื้อมันแหลว บางตี้ก็เอาน้ำฮ้าจ๊อกลงไปต๋ำตวยกั๋น มักใผมักมันเนาะ ต๋ำพริกแก๋งใส่หม้อน้ำเดือดๆ ฮ้อนๆ คนหื้อเข้ากั๋นน้อยนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาหมากบวบผ่าเป๋นติ่นๆ ใส่ลงไปในหม้อครับ ตวยมาก็เป๋นดอกผักปั๋งครับ และก็ป๋าแห้งตี้จีกเป๋นติ่นๆ ยองลงไปในหม้อเลย ปรุงรสครับผม ผงเทวดา ผงนัว เกลือป่น น้ำป๋า คนส่วนผสมวัตถุดิบทุกอย่างรวมกั๋น รอหื้อมันเดือดก่อนเน่อ แก๋งหมากบวบ สูตรผักปั๋งใส่ป๋าแห้งบ้านเฮา กำกิ๋นคนเมืองสมัยเก่า นอนต้งนอนนาเถิงเวลาคาบข้าว ก็เด็ดหมากบวบมาแก๋งกิ๋นครับ ยิ่งต๋อนท้ายฮูดดอกก้มก่อใส่ทีหลัง พร้อมกับเด็ดใบมันใส่ตวยเน่อ จะหื้อรสชาติหอมน่ากิ๋นไปแหมแบบนึ่ง